มานี่
สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กับช่อง
พอ
Chanel วันนี้เราจะมาทำ vlog after school with me นะคะตอนนี้เหลือคาบสุดท้ายแล้วเรากำลังจะเลิกแล้วแต่ว่าตอนนี้ครูยังไม่เข้าทำให้เราก็ต้องว่างแล้ว
นะคะ นี่นะคะเจ้าของช่องนี่ก็คือ
เฮ้ยอ๋อไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
แนะนำตัวเลย
โชว์ค่ะเอาเพื่อนไม่ยอมเข้ากล้องนะคะ
เอามา นี่นะคะคือเราเป็นเพื่อนเจ้าของช่องแต่ที่จริงเจ้าของช่องอยู่นี่ค่
เราใส่แมสก่อนไม่ได้นะ
นี่ค่ะ
ะ ชื่อแมงลักนะคะตอนนี้พวกเราอยู่ม
สวยสุด
สี่ เอง
ใช่ค่ะ อยู่ม
สิบหก
สี่ทับหนึ่งนะคะ
นี่อวดไปด้วยเราเราอยู่ห้องพิเศษเองแหละเราเราฉลาด นี่
เราอยากถ่ายแบบนี้อ่ะ
ชมพู
สวัสด่ี
เก่งคณิตศาสตร์มาก
ปุ้ย ปุ้ยสวยที่สุดในห้องค่ะ
คนสวยนี่ก็ปุ้ยปุ้ยเพิ่งปุ้ยเพิ่งกินครูไปเข้าเข้าไปนะคะคือเราทำให้เราแบบยังไม่ได้มาเรียนเลย
สามไม่ได้
นี่ก็คืออันยองเซโยนี่ศิลปินเกาหลีอันยองเซโย เอาเร็วๆแพนเค้กนะคะห้ามแพนเค้กนะคะต้องแพนเค้ก forever
แพนเค้กนะคะ ต้องขอไข่เท่านั้น น้องแวนเค้ก
ใช่แล้ว
อ่านไปดูนะคะเขาจะตีกลมให้ดูค่ะ
เราจะทำอะไรคะจริงๆแบบนี้จริงๆเหรอ ตีเร็ว อายคนเด้อแมงลัก ถ้าทุกคนสงสัยว่าเราอยู่จังหวัดอะไรเราก็จะบอกว่าเราอยู่ที่โรงเรียนอ่าไม่บอกข้างปอปานะคะทุกคนในจังหวัดอุดรธานี เอ้า
ปุ้ยจะกินเรา
ปุ้ยเพิ่งกินครูเสร็จแล้วปุ้ยจะกินเพื่อนต่อแล้ว
ขาไม่ได้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ยปุ้ยเต้นโชว์ดิเต้นโชว์เต้นโชว์เต้นโชว์ เย้ นี่นะคะแล้วก็หลังเลิกเรียนแมงลักทำอะไรบ้าง
กลับบ้านค่ะ อันดับแรกต้องกลับบ้านก่อน
แล้วไปทำอะไรต่อขายของไหม
วันนี้ก็ขายของค่ะ
เราไม่ไปขายช่วยแม่นะคะเพราะว่าเราเหนื่อยเราจะไปแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้น
เออ
แต่ว่าแมงลักไปทุกวันเลยวะ
เกือบทุกวัน
เกือบทุกวันแมงลักขายอะไรอยู่ที่ไหนเอ่ย
แมงลักขายผักดองค่ะ
มีอะไรบ้างในในร้านในร้านของแมงลักมีอะไรบ้าง
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยอุดหนุนด้วย
มีเยอะเลยค่ะ ต้องไปหาเราที่พิกัดไม่บอกนะคะ
เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะให้ทุกคนไปติดตามเย้
เย่
เดี๋ยวทิ้งพิกัดร้านเราไว้ด้วยนะ
พี่ไปเกิดแล้วเราไว้ด้วยค่ะ เราเป็นแม่ค้าที่
มึงขายอะไรอ่ะ
ขายของไง
ของอะไร
โชว์หวยอ่ะ
โอ้ใช่โชว์หวยโชว์หวยพี่น้องปุ้ย
เฮ้ยภาษากับจำเดิมปะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โชว์หวยที่มีทุกโชว์หวยที่มีทุกอย่างยกเว้นสาระนะคะ
ไม่มีค่ะ โชว์หวยที่มีทุกอย่างยกเว้นผู้ชาย
โชว์หวย ใช่ค่ะเพราะว่ามีแต่ชะนีมาขายเอ้ย
หมดเวลาแล้วหมดเวลาข้ามคณิตหรือเปล่าเราออกมาก่อนเวลา
อ๋อ
ใช่ใช่
ถึงว่าครูยังไม่มานะคะ ยังไม่หมดคาบนี่เอง เฮ้ยแต่ว่าแบบมุมกล้องมันดูอันนั้นไปไหม
ไม่ได้กินครูนะคะ
เออ
ด
แต่ที่จริงไปไม่ดำอันนี้มันขาวมากเลยนะแมงลักไปดู
จริงเหรอ
นี่เพื่อนเรามาไอ้เขากำลังถ่าย vlog อยู่
นี่ค่ะเพื่อน
วอล์กวิด ไอจีอยู่ไหนน่ะ
เพื่อนที่เหลือไปเรียนรอดอนะคะ
ชมพู่ตัวเล็กก่อน
วันนี้เพื่อนไปเรียนรอดอตั้งเก้าคนเนี่ยทำให้ห้องเรามีแค่นี้เอง
ไอจีอยู่ตรงนั้นไงเห็นไหม
เราจะแพนกล้องมาให้ทุกคนดูนะคะ มันถ่ายในโทรศัพท์ของเราจะได้แค่นี้ แพนเค้ก
ครูส่องไอจีคนอื่นอยู่
ไม่เราอาย แพนเค้กจะบอกว่า เอ้าทำไมต้องมาเอิญไอมาเขินอายเลยตอนเราก็ยังถ่ายด้วยกันเลย
เพราะว่ามีอันผู้ชายมาเรียนต้องฝึก
ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะคะ นอกจากในห้องเราก็ไม่มีอ่ะชมพู่ไปพูด
ชมพู่พูดแล้ว
พูดอะไรก่อนไม่ใช่ไม่ค่อย
วิชาไหนที่เรียนยากที่สุดคะ
คันนี้ค่ะ แต่ชมพู่เก่งคณิตมากเรียนคณิตมาไม่ไม่
แต่ชมพู่เก่งคณิตมากเลย
วิชาไหนที่ยากที่สุด
ทุกวิชานะคะเย้
ให้เดานะคะ ให้เดา ให้เดา
ทุกวิชา อยากกลับบ้านไหมคะ
อยากกลับค่ะ
ที่สุดเลยค่ะ
แต่ต้องรอรอดอถึงห้าโมงเย็นนะคะวันนี้
เอ้ารอรอรอด้วยเหรอ
ใช่
แล้วเราก็รอรอรอดิ
อ่ารถรถปุ้ยก็คือหนีขี่หนีกลับไปก่อนเลย
ครูมาแล้วครูมาแล้ว ครูมาแล้วนะคะทุกคนเห็นไหม
เราต้องปิด vlog ไปก่อนแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย